อยากสิทำใจได้ประชาไทยทั่วพื้นแผ่น เออ มันสุดแสนสะอื้นน้ำตาเจินทั่วแผ่นดิน ยี่สิบสี่ตุลาหกแปดเท่าสูญสิ้นพระชนนี้ ที่โลกซาสิริกิติ์พระแม่ฟ้าประชาเชื้อเผ่าไทย ได้แต่ห้องหาไม่จนหัวใจสิขาดแลง สวรรค์โนสร้างแก้งสั่งมาพรากแม่คืน ถูกตอมตมระทมสะอื้นทั้งค่ำคืนได้ฟัง ข่าวหัวใจปวดจูบเจ้าขนิ่งเจ้าพระแม่ไทย อา ลัยดี ยี่สิบสี่ตุลาน้ำตาอาบทาทั่วทั้งแผ่นดินฟังประกาศได้ยินน้ำตาไหลลินแสนสุดอา ลัย องค์พระพันปี สิริกิติ์ของปวงชาวไทยทรงเสด็จสวรรคาลัยพระจากเราไปณแดนวิมาน ข้าราชบริพารโศกเศร้าโศกันจาบันอาดุลสำนึกในพระมหาธิคุณน้อมส่งพระองค์สู่สวรรคา ลัย แม่ลาลฟ้าปวงชนประชาน้ำตาลินไหล สุดรักสุดแสนหาไทยทะส่งจากไปไม่หวน คืน ให้สะอื้นน้ำตาไหลย้อยยัง หัวใจลูบอ้างมั่งขนิ่งเจ้าพระเมไทย ปวงชนรำพันในแทบขาดใจอ่อนว่าขึ้นมาก่อนนั้นนา เป็นมิ่ง แม่นขวัญ นับต่อจากนี้นั้นบ่มีแม่และสยาม เด่นขวัญงามเมืองทองสิมนมงซึมเศร้า ทำความดีถวยเจ้าพระราชกุศลน้อมส่งขอพระองค์แม่ฟ้าคลายพ้นบ่อนนาว พ่องเผ่าปวงไทยเล่าน้อยใหญ่น้อมถวายอะไรลอยดวงใจสามัคคี ปองดองรักกันสร้างสรรค์คุณงามความดี น้อมส่งพระพันปี สู่แดนชิมพีทิพวิมาน หนาวใจทั่วกันฟ้ากับสวรรค์สิ้นวันสุขี ส่งพระราชกรณีเปี่ยมทศพิธราชธรรม สมมุติเทพทรงกลับคืนฟ้ามาตาเลิศล้ำพระสกนิกรชาวไทยน้อมนำคำสอนกระทำตามรอยบาทองค์ โอ้ยน้อยละว่าอะไรเด้อ โอ้นอยำตะเวนหลับโค้งอัดสะดงลงแรงแสงตะเวนสีอ่อนอ่อนคิดอาวรณ์นำบาทไทยถ้าไปแล้วบ่เต้า มาท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ยท่านเอ๋ย โอ้นอชาวประชาทุกทั่วลาต่างอะไรเบื้องบาทฟ้าพระยิ่งฝันดอกไผ่ฟ้าปวงชนขาสำนึกคุณท่านเอ๋ย โอเดเก้าสิบสามพรรษาพุนประเสริฐมิ่งมงคลประชาชนชาวไทยน้อม ถวายน้อมอะไรถวายทานว่าโลกาสนี้นั้นบังคมลาน้อมทรงขอให้พระองค์เจ้าสถิตฟ้าข้าไลพ้น ทินวิมานท่านเออเออ ย ท่านเอ๋ย โอ้ว่าดวงเจ้าผู้พวงมาลาเหมือนจะเด็ดจากฟ้าได้ดอมดมชมกลิ่น แต่อุปสรรครักลมบ่สมทวินเอาไม่สอยลงดิน กำเวียนยัง บ่สิ้น หลุดมือไปได้นอนให้สะอื้นเทือนทวง